สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าคปท.โต้อุ๊งอิ๊งอ้างทักษิณเจาะไหลมันไม่เนียน ชี้สิ่งที่ป่วยต้องผ่าตัดใหญ่คือระบบยุติธรรม เนื้อหาใจความนะครับจากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตร ได้เปิดเผยถึงอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร โดยบอกว่ามีการเจาะรู4รูที่ตรงหัวไหล่แล้วก็ยังปวดอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนายพิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ เจาะไหล่ รั่วไปถึงระบบยุติธรรม อุ๊งอิ๊งจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเจาะจะผ่าจะอุดจะตีบทุกอย่างในสังคมเขามองออกเขามองว่าเป็นละครที่สร้างมาเพื่อให้นักโทษเด็ดขาดชายเนี่ย หนีคุกแล้วก็นอนโรงพยาบาลตำรวจต่อ มันไม่เนียนนะครับไปเรียนมาใหม่ดีกว่า แต่ข้าราชการยุติธรรมไทยก็ยังหน้าด้านต่อไป นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจะเจาะไหลกี่รูกี่รูแล้วยังไงล่ะครับ อย่ามาอ้างว่าเจาะไหลการรักษามาจากอาการป่วยหรือว่ารักษาเพราะว่าถ่วงเวลานะครับวันนี้อ้างเจาะไหลเดี๋ยววันข้างหน้า จะผ่าอะไรอีกเลยครับ สิ่งที่ป่วยและต้องผ่าตัดใหญ่เนี่ยคือระบบยุติธรรมซึ่งรัฐบาลเศรษฐาต้องรับผิดชอบนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เจาะไหลรูรั่วมันจะลามมายังรัฐบาลแล้วก็ระบบยุติธรรมของไทยเรา เอาเป็นว่ารองเท้าผ้าใบกับใจถึงๆก็แล้วกันนะครับ